พี่นนท์อุดร
เหลี่ยมไหนวะ เนี่ยเป็นไงล่ะเจอเบี่ยงซ้ายขวา เราใช้วิธีการลงแบบตัดต่อ คลัตช์นะครับใช้คลัตช์เป็นตัวเบรกที่ล้อหลัง นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย หินมีแต่ตะไคร่นะครับ ฮึบฮึบ เมื่อกี้จาเปิ้ลแสดงวิธีการลงให้แล้วนะครับแต่ผมจะไม่ทำตามเด็ดขาด อย่างเงี้ยฮะ นุ่มนวลนะครับ อันนี้เรามาหาเส้นทางเลี่ยง จากวัดถ้ำงูซวงนะครับเราจะไม่เข้าวัดนะครับ เราจะเลี่ยงออกไปอีกทางหนึ่งโอเคฮะ
ครับ
อันนั้นเดี๋ยว ฮักไร่ฮักนา แล้วก็จิบแฟแลภูแล้วก็บ้านผาสิง